พบกับช่องแมงทับภู ชาแนลนะครับ ก็วันนี้ก็มีหลายๆจุดหลายๆมุมนะ เอฟ ซี นะครับเนาะเราก็จะมาดูด้านนี้บ้างนะฮะ ของปู่ นะครับ นี่นะฮะ ตีของรับโชคนะฮะ นี่ฮะ อืม
โอ้มาต่อยเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่แพรก่อน
แอดฉายช่างพงนะฮะ เอฟ ซี
แน่บ่ต้อง หยุดเลย
อ่าพี่ไทยบ้านนอกนะครับ นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะ เอฟ ซี อ่า เข้าไปทักทายหลายๆกลุ่มก่อนนะฮะ สวัสดีครับพี่ไทยบ้านนอก
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสบายดีไอ้เป็นอะไรนอนพักไซคือเนี่ย
เมื่อคืนนี้นะครับผมบ้านเช่า
เออ เออดีแล้วดีแล้ว
นะครับ
อยู่ทางไหน
อยู่ตรงนี้
อ๋ออันใกล้ๆดีเดียวนี่บ่
ครับผม
เออดีแล้วดีแล้ว
แล้วพี่ไทยบ้านนอกอยู่ไหนนะ
ครับก็อยู่นี่ล่ะพักอยู่นี่ล่ะ
อ๋อพักอยู่นี่นะกินข้าวยังครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โรงทานของอันแม่ใหญ่ออบเด้อ
อ๋อครับผมก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออเป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
ง่ายๆแบบอันนั้นไป
ครับผมอ่าหลับฝันดีนะ
บรรยากาศก็ ใครแน่
<laughs>
ก็ยุงกัดอยู่เมื่อคืน
ยุงกัดอยู่นะอ๋อ
พอดีนอนในรถนะ
นอนในรถอ๋อ
ในห้องมันให้น้องอันนั้นนอนน้องไอ้
อืม
บ่าวนกมานอนซะ
บ่าวนกฮะ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อืม
คะ
ครับผมก็
สบายดี
เออใครแน่เอ้ยสบายดี
สบายดี
อืม
อยู่ดีมีแฮงอยู่
คลิปไม่เด้งเลยเมื่อวานอ่ะ
ก็มันเป็นช่วงตอนแรงผม
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
ไม่ คือคือตอนเราขับรถเนาะมันก็ไม่สะดวกที่จะอันนั้น
จ้ะ
อืม
แต่ก็มีสั้นๆอยู่นาทีสองนาทีจ๊อบๆแจ๊บๆไป
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแปดนาทีนี่บ่ได้ เพราะว่ามันบ่ทันกับเหตุการณ์นะ
จ้ะ
ก็เลย ขอโทษขอโพยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ณโอกาสนี้ครับ ก็จะค่อยๆครับ
ถ้ามีโอกาสลงคลิป อย่าลืม ถ้าเราไม่ลงคลิป
ครับผม
มันจะปิดการมองเห็นทันที
อืม
โอ้
ของพี่มันเปิดการมองเห็นแล้ว แต่เมื่อวานน่ะ
ครับผม
มันไม่เด้งที่ช่องหนู
เออไม่เลี่ยงเลย <laughs> เพราะว่ามันบ่มีว่านี่มีจ๊อกๆแจ๊กๆอยู่แต่มันก็บ่ถึงกับอันนั้นน่ะนะ
จ้ะ
โอ้เขามีระบบ
สู้ๆพี่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทางแม่มาต้อยครับผมเพิ่นก็ให้
เพื่อครอบครัวเราเนาะ จ้ะคลิปสั้นก็ลงไปเลยหนึ่งนาทีก็เป็นเงิน
อืม
ครับเพิ่นก็ให้ความสำคัญเราขอบคุณหลายๆครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปหาทีมช่างยูทูบเบอร์กัน
อืม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณหลาย
แม่ผู้ใหญ่ร้อนแล้วนะ
ครับ
ใกล้จะร้อนแล้วเดี๋ยว
อ่า
ครับผมครับผม
นี่องค์ปู่นะฮะ เราไปอยู่กลุ่มแล้ว นะฮะ
หรือจะอุดหนุนกล้วยกล้วยยายอุ่นหรือว่าจะอุดหนุน
อืม เออนะฮะ
ผักยายเวก็ได้ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไปหาขาย
จ้า
จ้า
อันนั้นนะ
ขอบคุณหลายๆเลยจ้า
สวัสดีครับ
อืม
เด้อความเจ็บยาได้ความใครจะมีเด้
ขอบคุณหลายๆ
เอาผมจบคลิปแล้วแม่
อ คือเงินได้มือขับคือขันได้มือกอบได้มือโหกมือจูนด้วยนอนหลับเขาจะ
เอาเอาของมาด่า
อวยพรบ่ทันแล้วผมลงแล้ว
ได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาได้เงินแสนแหวนมึงมาเขาได้แก้วมันนี่โชคโทษหายาประพามานหายามาเบกเจ้าเด้อจ้าเด้อหมดตัวนี้ล่ะยายก็ได้
นั่น โอ้บ่ทันเลย จ้า
อืม
เดี๋ยวที่เล็กจังได้ยาอัน
ก็ยายอุ่นก็มาอยู่นี่นะฮะ
รถมันหนีไปไกลๆนะเฮ้ย มานำรถคันนี้แล้วคืนนี้นะนี่เฮ้ย
นอนไหน
อ๋อนอนบ้าน
รถอัน บ่าวเพนลือ
นอนอยู่กก
ไปลูก
เออบ่าวเพนลือวะ
อกบอก
ไม่ใช่
เออลุงพันธุ์บ่าวอัน
จำปาดง
บ่รับดอกบ่รับดอก บ่รับ
เหลือกะเฮอคำเฮอคูนอยู่นี่ล่ะ
นั่นคือบรรยากาศล่าสุดนะครับผมนะฮะ
อืม
ลูก
ก็มานั่ง
ใช่
เอ้ย
กับยายๆเนาะ
นะฮะ
มาคำมา
อยู่ไปที่
นะฮะ
คูณ
เด้อเด้ออยู่นี่ล่ะมาคำมาคูนมาล้ำมาโรยน้ำ
พากันกินข้าวเช้ากันแล้วบ่ครับเนี่ยพ่อจิมมี่กินข้าวยัง
<laughs>
หงเฮงเหลือง
กินข้าวเช้าแล้วบ่
นี่ล่ะเฮอมัน
เลออยู่อัน
ยัง
หุงโหงหลงลมมัน
กินกับหยังอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ขี่มาไหมยัง
เอ้า
มาจากบ้านไหนเนาะ
นกยังขี่มาอะไรหลาย
กินอะไรล่ะ
ยังยัง
อยู่นี่
เออ
กินดิ
นั่น
มาจากบ้านไหนเนาะครับ
ว้ายมาจากบ้านโกโก้เลยบ่
นะ <laughs>
อันนี้ก็หลานเคยกัน จะลุกอีแล้ว
ตลกอีแล้วหลานเคยก็
มาคำมาคูณแล้วเขามันเฮงเฮงเหลืองเลออยู่อันจำปาดงอัน
มาจากบ้านกกอกพี่น้อง
บ้านโคกหนองนา
จ้า
เอ้ยก็
นี่เนาะ
มาจากบ้านโกกอกพุ่นละ
บ่ได้มาแต่ทางอื่นทางไกลนี่หรอก
ยายอุ่นครับเป็นยังไงครับ
คือชงคือ
เห็นเราเป็นยังไง
ฮอดเพิ่นละมาชงมาชงชง
น่าอยู่ป่ะครับมองนี้
เออก็น่าอยู่นั่นแหล้วเฮ้ย
ที จ้า
รุ่นละไม่น่าอยู่เนาะมันไม่คืออยู่ทางบ้านโกโก้ได
เออมีความสุขความเจริญอยู่นี่ล่ะเด้
ครับ
บ้านโกโก้เพราะมันเอาเจาะอยู่แหละ
อ ชุบพวกลูกพวกเต้าน่ะเด้อ
มีแต่เขาเนาะ
ที่ก็โค
พวกลูกพวก
เนาะ
มีแต่เขามองไปทาง
หลานนั่น
มีแต่เขา
ไหนก็มีแต่เขา
มันยังขี่คนยังขี่มาหลาย
มาพีพัด
บ่เห็นภูเขา
เออมาพีพัดไม่ได้เห็นภูเขา
คืนนี้ไปนอนซิเด้อ
ๆ
สัก
คืน
นอน
ลูก
ครับ
อยู่พูนพัด
เหรือวะ
พอแต่ยักแล้วอันภูเขามี
ยายลืมละ
เขา
อืม
ลืมมามองงอนบาทนี่
ได้เห็นภูเขาเถอะ
จ้า
อืม
อืม
นอนมองนางรำว่าฉัน
มันบ่คุ้นตาเนาะว่า
อืมนอนมอง
เออ
เราเห็นภูเขาอยู่
นางรำ
คักเท
คุมื้อคุมื้อ
คักเทบอก
เออ
จ้า
มาเบิ่งสิโอ้
กว้าง
คือโล่งเลยเนาะ
จะไหน
ว่างเนาะ
คือโลงแล้ว
เออที่นางนอน
อันนั้นพัดภูเขาล้อมโลกและเขาใช้จะได้บรรยากาศพัดเขาพัดอยุ่มันประชายเอาภูเขาล้อมโลกเนาะ
อืม
ทั้งเขาพัดอยู่เบิ่งอัน เป็นหูเป็นตาสว่างนั่นนี่โอ้ย
สบายตา
เออสบายตา หาเอ็นน่ะเหรอเฮาพัดบุญวาสนาไม่ได้มาเกิดอยู่อันแถวนี้เนาะเกิดอยู่ภูเขานั้น
วาสนาบ่ถึงเนาะ
ครับ
วาสนาไม่ถึงก็
เออเย็นสมออยู่แล้วบัดนี้น่ะไม่ได้หลวงปู่น่ะ
เฮาก็อยู่ตามโทกตามยะฮะล่ะ
บัด
ครับอัน
ครับ
เย็นละบานยายน่ะ
ปู่ย่าตานายพัดมาหาบ้านหาเมืองที่แรกก็
เย็นแล้ว
อืม
แต่สมัยเตะมาแต่เมืองลาวพัดยายเคยเว้านำแม่ยายอยู่ จักมาสรุปลงไอ้เพ้ออันอยู่นนี่นะ โอ้ยจักละคำเตะมากับเพ้อกะสรุปลงหันสรุปลงนี้ อืมจะกินเตไข่ปลาขาวปลาเฮิ่งบ่
อืม
แต่ที่เอ็นไฮเอโชนก็มันไม่ได้แนวนี้แหละวะไป
ปลาข้าวปลาเครื่องเทพเลยเนาะ
เอ้ยเชฟ
เออ
อืม
มันมีคืออัน อยู่แต่เขาใช้อยู่ที่ลาบว่ะ
อืม
อันนี้พัดมาสรุปลงสิภูเขาหอมอันนี้แหละไม่ได้หดมองเอ็ดไปเลยว่ะ
ครับ
พอลูกก็ดี และอย่างเอ็นโลแล้วเป็นบุญวาสนาของเฮาเนาะ
อืม อืม
อืม
เออ
นี่ยายอุ่นก็ขึ้นฮอดพญานาคนำมาถึงจำปาดงอีกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ โอ้จนว่าน้ำตาไหลเมื่อวานนี้
อืม นำส่งอีก น้ำตาไหลย่อยๆยามย่างเนาะว่านี่เนาะ
น้ำ น้ำตาไหลพัด เอาแพร่มาปกหน้าพัดกล้องก็เฮามาชุมอยู่อย่าชุมอะไรอย่าสัมภาษณ์แล้วจุบอ่ะเน้นเฮนมาได้พอมาต่อยเอ้ย
อืม <laughs> อืม
อ้าวพอมาต่อย
<coughs> ตอนที่อัน
ช้างตำเลยนี่
ฮะ
ช้างตำเลยนี่
<coughs> สังตำบอก
<laughs> นี่ไงพอมาต่อย
โอ้นี่นั่นนั้นล่ะลงพระลานเคย
ลืม ลืมพระลูกลืมพระลูกพระหลานตาไม่เห็นหุงพร้อม
อันนี้ก็ลานเคยคือเดียวสังตำเนาะ
อืม
อันตอนที่เขายกอันห่างเฮินน่ะมันก็จะเป็นผู้มาเน้นอุกขึ้นมาลุดอ่าคือเป็นโขนตรงนี้อ่ะประวิตรกันพัดอีโขกันก็คือเดียวได้เอาเพขึ้นมาแล้วบานนี้น่ะมันก็
อืม
อืม
กดไม่อยู่แล้วอดไม่อยู่แล้วชะอึกชะอึกชะอึกขึ้นมาอยู่
ความรู้สึกของยายอุ่นนะ
แล้วก็
เห็น
ตกใจอีก
มันคอยนี่ล่ะ
เห็นสุกอยยกหางคือเลขก็โอ้ยแน่นตึบรถบ่ใหญ่โอ้เนาะ
อืม เออเน้นตึกโดดใด
อืม
มันเราชะอึกชะอึกขึ้นมาเรากันไว้ก็ไม่อยู่กันกันไม่อยู่คิดว่าโอ้ยเนาะว่ะคือละคักขึ้นละขออย่างนี้แล้วสร้างแล้วก็
ครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ เอฟ ซี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ได้ยกได้ย้ายเนาะว่ะ
ขึ้นละคักขึ้น
ช่องตาม
อืม
ละคอยขึ้นฮอดพ้นขึ้นคอยมาจนจุดทาง
เออ สร้างแล้วก็ได้ยกได้ย้ายได้ไปเมืองอื่นว่าได้โอ้
สวัสดีครับพบกับช่อง
ย
ทงกำลังสร้างกำลังแปลงพัด
ช่างตั้มกกอกนะครับเอฟ ซี
อืม
เออ
ได้ยก
ฮะ
เนาะ
ได้หงายเพิ่
เอ็ดแล้วเลย
กำลังสิเจริญเนาะ
น แล้วขึ้นฮอดขึ้นถึงล่ะ
<coughs> ท่มสิเจริญท่มสิลงเรื่องและ
โอ้ยว่ะ
เออ
เจมนี่ก็เคยไปสัมภาษณ์อยู่เนาะเอ็ดแล้วเลยทางการเพิ่นเฮย
อืม
เขาเปิดว่าเอามาแล้วแผ่นดินก็สิสูงกว่าเก่าได้
ย้าย เออ
โอ้
เองสูงกว่าเก่าได้
เออ
อะไรล่ะ
ที่ดินน่ะเออ
จะ แผ่นดินอันนั้นน่ะบอก
เออ สูงกว่าเก่าได้
อืม
มันจะสูงจะพุ่นแล้วก็ยาดอก
พุ่นนะซ้ำ ซ้ำเดียวกับพุ่นนะหน่วยครูอันเล็กไฟพุ่นได้เขาว่าสูงนะ
อืม จะพุ่นแล้วก็ยาดอก
อืม
มันหาแต่ละสำหรับอันคนเฮาน่ะมันละไม่ได้คือเก่าแล้วอืม
อ๋อ
มันไม่คือคือคือนะ
นี่คือแล้ว
เออ
มันก็เงียบเสียม้อยอยู่หั่นแหละ
เหยียดขึ้นมาอยู่หั่นล่ะเพิ่นน่ะเอากล้วยเอาอ้อยมาขายเอามาอื้อมาแองมาขายก็เพิ่นละซื้อเฮอะ
เออเอามาขายรอทางอยู่ก็พู้น
เออ
เออเลาะทางก็จะดอก
บ่มี
จนเนาทิ่มก็ไม่ได้พูดทาง
แหน่บ่มีผู้มาซื้อจะไปขายให้ไผ
โอ้ย
อืมเอาไปขายให้เพิ่น
เออ
ปีที่แล้วมานี่โอ้ยเป็นอย่างงั้นแท้กล้วยก็เอามาแล้วหมดเอามาแล้วหมดยายจนไม่ได้เอาไปเอาเงินผู้เฒ่าเป็นปี
นั่น เนาะ
อืม
ว่าเนเลย
อืม
เขาอันวีละเช้าบาทเขาก็ไม่ขายแพงวีละเช้าบาทแล้วก็สามวีก็เอายายร้อยเอาไปเลยไม่ต้อง
สะสมไว้หลาย
อืมให้ทิปไปเลยยายติ
โทนบอก เออเออ
โอ้ยก็ดีใจเด้เนาะ
ให้ติปยาย
เออ
เออผู้เฒ่า
โอ้และ
ทางทางทางเพิ่นเอา
เนาะ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้
เฮอพร้อมไหน
เออ
ใจเฮาไปขายของแล้วเพิ่นเอาเฮออยู่ห้าร้อย
ประมาณนี้ฮะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ นะครับ แมงทับพลู ชาแนล ครับ
จ้า